คิมหันหัดรถให้ลูกค้าครับ มาดูสภาพดินครับ เราจะไถกินแค่สามใบครับ ดินมันแข็งมากครับ ดินข้างล่างนี่เป็นดินเหนียวครับดินเหนียวปนหินครับ อืมเราจะกินแค่สามใบครับ ผานห้าใบยี่สิบสี่ครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี สี่สิบแรงม้าผานห้าใบยี่สิบสี่ จะกินแค่สามใบและจะเข้ากลางร่องครับ อืม เราจะไม่กินทั้งหมดห้าใบครับ แล้วก็รอบแรกเราจะใช้อย่างนี้ครับเราจะไถอยู่สองรอบครับ นี่ครับถ้างานเจองานดินแข็งต้องทำอย่างนี้ครับ ตรงนี้ดูดูหญ้าครับ เนี่ยลูกค้ายังขับรถยังไม่คล่องเท่าไหร่ นะครับเอาหางขึ้นสุดเลยครับอ่าขึ้นสุดเลย แมนครับ มือใหม่ครับมือใหม่อ่าเดี๋ยวก็คล่องครับ นี่รอบที่แล้วนี่กิน กินเต็มห้าใบครับมันไถไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เพราะด้วยสภาพของดินนะครับ แข็งมากครับ อ่าถูกต้องครับเข้ากลางร่องครับ เข้ากลางร่องแล้วก็ ปรับหางลงสามใบครับ อ่ากินแค่นี้พอ เราจะเน้นความลึกครับ อ่า นี่ครับเป็นเทคนิคการ ไถดินแข็งครับ เอดูดูสภาพดินครับ งัดขึ้นได้เลยครับ อ่า นี่คือการไถดินแข็งครับ ดูลักษณะการตั้งผานครับ สังเกตข้างหลังนี่จะกินเยอะครับ อ่ารถก็ไม่เป๋ด้วยครับผานตั้งได้พอดีพอดีเลยครับ แล้วเทคนิคอีกอย่างหนึ่งของคิมหันครับ ถ้ามีอุปสรรคเป็นพวก ตอเสา โพนนะครับ คิมหันจะใช้เทคนิคนี้ครับ จะตัดหัวตัดท้ายสองรอยก่อนนะครับ ตัดหัวตัดท้ายสองรอยประมาณ สองถึงสาม ช่วงรถนะครับทั้งหัวทั้งท้ายเวลาเราขับผ่านมามันก็จะผ่านไปได้เลยครับผม อ่าลูกค้ายังไม่ชินครับ ฟังเสียงเข้าเกียร์นี่ยังไม่ชิน ยกหางก็ไม่สุดนะครับอืม มามาเอกมาเอกมาเอก ขับมือเดียวขับมือเดียวครับขับมือเดียวเออ ไปเอกไปเอก อ่าที่จริงต้องออก ออกขวาเยอะๆหน่อยนะครับ อันนี้ กินไม่หมดนะครับหน้านี้ นี่ลูกค้าต้องขับรถไปทางขวาเยอะๆกว่านี้หน่อยนะครับ นี่ดูนะครับ ก็ถือว่าลึกอยู่นะครับผมถ้าสภาพดินอย่างนี้ ถือว่าใช้ได้อยู่ ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆครับ นี่ครับไถหลบเสาเรียบร้อยครับ แล้วมาไถรอยเดิมครับ นี่ตรงนี้ก็มีรอยรถเกี่ยวด้วยครับ อาจจะไถเข้ายากนิดนึงครับ ลูกค้าก็เริ่มจะคล่องแล้วครับ ขับรถจับมือเดียวแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้ก็ตั้งใจเอาพารถไปได้ก่อนนะครับอ่าพารถไปให้ได้ก่อน นะครับ เรียนรู้การใช้งานของรถก่อนนะครับส่วนทักษะเนี่ยโอ้คุยกันอีกยาวครับ ทักษะการไถนี่วันนี้ไม่จบครับ หลายอย่างอยู่ครับดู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 ขี้ไถครับ อืม อันนี้รอบแรกครับที่จริงต้องใส่ไถสองรอบครับดินแบบนี้ รอบแรกกินสามใบรอบต่อไปกินเต็มครับ ดูรอยไถครับ อืม ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ สังเกตฟังเสียงดีๆครับไถเกียร์ เอ สาม รอบแค่ พันสี่ พันสาม พันสี่ ประมาณนี้ครับ อ่า รอบนิ่มๆครับไปนิ่มๆเลย อ่าดูอัตราการกินดินเรารู้เรื่องเลย ดูครับ นี่แหละครับเทคนิคไถดินแข็ง ไถแบบค่อมค่อมร่องครับ กับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นี่ ใช้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูรอบซ้ำกันครับรอบสองจะเป็นยังไงนะครับรอดูรอบสองครับนี่คือการซ้ำรอบสองครับวนเข้าครับทีนี้ เนียนๆเลยเห็นไหมครับ ลึกด้วยเนียนด้วยนะครับ ดูผลงานครับ นี่ซ้ำรอบสองครับวนเข้าครับทีนี้ ดินตรงนี้เดี๋ยวไปถามเจ้าของนาดูนะครับ เป็นไงครับเจ้าของนาผ่านบ่พ่อ
ดีกว่าจ้างเว้ย
ดีกว่าอย่าง <laughs> เขาดีอยู่แม่นบ่ครับผม
เขาดีไหมอันเขามาไถให้เขามาขูดแล่นๆแล้วมาเสียหญ้าให้เราเขา
เออ
หนีเราดินี่แม่
เออ
อันนี้มาหัดไถหัดฝึกได้ซ้ำ
ขนาดฮัดซื้อๆนั่นนี่เนาะ
หัดฝึกหัดไถมันดีดินี่แม่
โอ้ดินแก่นๆผงๆเนาะ
โอ้
พอถ้าเป็นแนวอื่นมานี่เป็นจังไดพอถ้าเคยจ้าง
ฮะ โอ้ยเคยจ้างมาเขาหนีแล้วป่านนี้
เท่านี้แล้วป่านนี้
อืมหนีแล้วเขาบ่
เออ
เฮ็ดให้ดีป่านนี้ดอก
เออดีแม่นบ่ครับเขาเลิกเขางามดีเนาะ
ดีดีเออ
อืม
ดี
นี่ครับเจ้าของหน้าเพิ่นเพิ่นก็ได้มักอยู่ครับผมเอาไปเบิ่งรถเขาวนเขาต่อครับ
เสียงรถหัดขับมันก็ไปได้เสียงรถก็
อืม นี่ครับ ผลงานก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวไปถามเจ้าของรถเบื้องบาทที่นี่ ถามพ่อใหญ่อุด อุดไก่ตีนะครับ เดี๋ยวถามพ่อใหญ่อุดแล้วลองเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งวิซ่าคิมหันบอกนะครับมันแคบปั๊บ เอาเลี้ยวออกขวาครับผม ยกหางสูงๆนะครับ หางหางหางยกสูงๆนะ เออ <laughs> ถอยเอาครับแบบนี้นี่ถอยเข้านี่เอา อ่าพื้นที่แคบเขาต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ ห้อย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 เอาใบมีดหนาลงซ้ำ ฟังเสียงครับพี่น้อง ว้าย เจออูดไก่ตีเข้าไปเป็นยังไงแบบที่นี่ รอบแรกไถแบบเต็มใบครับไถบ่เข้า ได้ไถกินสามใบ นี่รอบแรก ขูดตะหยาซื่อๆครับ อืม เซียนอูดครับผม พ่อใหญ่อูดเราเป็นเซียนไก่ตีครับ แต่ตอนนี้กำลังสิหัดเป็นเซียนรถไถครับ ถามก่อน เป็นไดครับกำลังรถเนาะโอ้ยไงงองเลย
ใครอยู่เลยพัน
ผ่านบ่ครับ ถือใจอยู่นะครับเนาะ
ครับครับ
ตั้งใจว่าสิเอาหมองนี้ไว้ทะลองแมันบ่ พ่อใหญ่อันพ่อใหญ่เราก็ว่าหมองนี้เราไว้พ่อใหญ่อุดไว้ทะลองวีซ่าว่าซั่นเออ ถ้าเขานี่ผ่านเลยผ่านอยู่แม่นบ่ครับนี่
แกนข้างเนาะ
โอ้ยแก่นแก่นแก่นวานมันโอ้ยจักสิว่าจังไดครับวานมันเอารถมาบดไว้
อีสมมาไทยเขาจะว่าไทยบ่เขา
แม่นอยู่เพิ่นผมไปถามหันเพิ่นว่าบ่เข้าว่าซั่น เพราะขูดๆนี่ว่าซั่น แต่ของเฮานี่ใส่ได้เลยผ่านเลย เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับเริ่มคล่องเริ่มเริ่มชินมือแล้วว่าที่นี่ คนขายกับผ่านบ่ครับโอ้ยผ่าน <laughs> ลองเปิดเบิ่งดูพัดลมนะครับเศร้ามีแห้ง นี่เลื่อนไปทั้งพุ่นครับผมเลื่อนไปทั้งพุ่น ปรับหาเจ้าของใครก็บ่มีอยู่ด้วยเนาะครับเนาะ อ่ามีพัดลมน้อยให้พร้อมครับ อ่า โอ้ยใครก็บ่มีอยู่นะครับ อ่า เอาเทื่อนรถครับผมมาที่นี่เออ แล้ว โยกหน่อยนึงครับผมโยกขึ้นครับผม เออ เกียร์เกียร์ทั้งมีบ่ไปยังครับเกียร์แต่เกียร์ทั้งคุณต้องว่างครับผมอืม นะครับการขายการดูแลลูกค้าของคิมหันครับ ท่านใดสนใจอยากได้รถไถจอห์นเดียร์ครับเบอร์โทรนะครับฝากไว้ข้างล่างคลิปครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่งครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้คิมหันลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ